แพงมาก แพงสุดๆ ผมโคตรมั่นใจว่าเป็นการแบ่งปันที่เต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาดีอย่างสุดซึ้ง ทุกคนเอาไปฝึกให้ได้ กี่คนในที่นี้ที่จะฝึกสิ่งที่อาจารย์สอน โดยที่คุณสัญญาว่าคุณจะหาเวลามาเขียนบนกระดาษ ว่าคุณเป็นเศรษฐี100 ล้าน คุณมี100 ล้าน คุณจะยืนที่หน้ากระจกแล้วบอกว่า เธอเป็นเศรษฐี100 ล้าน เธอมี100 ล้าน
เราก็จะใส่บับเบิ้ล
คุณจะนะสร้าง
ลอง อันนี้สองแพ็ค
นี่คือวิธีที่ว่า คุณจะเชื่อ
ก็ปิด
สิ่งที่คุณยังไม่เชื่อได้ยังไง
กันกระแทก
ฝึกที่จะเชื่อมันเดี๋ยวนี้เลยโดยการแสดงตัว express yourself ออกมาเลย วิธีนี้บอกเลยนะ มันคืออีกหนึ่งสิ่งที่ได้รับการขนานนามว่า สูตรความสำเร็จที่ไม่มีวันล้มเหลว
สองแพ็ค
พิมพ์ไปเลยว่า สูตรความสำเร็จ
ก็ได้
ที่ไม่มีวันล้มเหลว
สามอย่างสองแพ็ค
มันสุดยอดมาก คุณรู้ไหมว่าผมกำลังแบ่งปันคุณอยู่นั้น ตัวอาจารย์เองกำลังอยู่ในนะ process คืออยู่ในกระบวนการนะครับ ที่กำลังนะจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเช่นเดียวกัน อาจารย์เขียนมากมาย อาจารย์สบตากับกระจกพูด อาจารย์ไปไหนว่างก็จินตนาการตลอดว่าอาจารย์นะตัวฉันนี่แหละ เป็นเศรษฐี100 ล้าน
เสร็จแล้ว
มี100 ล้าน อาจารย์ไม่ได้ยกเว้นตัวเองไว้ อาจารย์กำลังฝึกอย่างกระตือรือร้นสนุกมาก สุดยอดมาก แล้วอาจารย์รู้สึกเลยว่า เฮ้ย ทำไมภายในเรามันเบิกบานว่ามันแจ่มใส มันไม่โคตรตื่นรู้โลกภายในของเรา
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งที่เคอรี่นะคะ
และการคาดหวังเลย
ทีนี้แพ็คต่อไป
อาจารย์มีความสุขมาก
ขายเท่านั้นเหรอมั้ง
พลังชีวิต
เอาอีกเหรอ
มาเต็ม ถ้าอาจารย์
อันนี้ก็สองชิ้นเหมือนกัน
สองชิ้น แบบตุ่มเนาะ
แบบตุ่ม
เรามาทำพร้อมกันเลยดีไหม เราทุกคนเลย เรามาเป็นเศรษฐี100 ล้านด้วยกัน มันโคตรสร้างสรรค์เลยนะ เราช่วยโลกนี้ได้อีกเยอะเลย เมื่อคุณร่ำรวย คุณเป็นคนดีอ่ะ จริงไหม ก็ฝากไว้นะว่าสำหรับใครที่ตกหล่นนะ ตกหล่น แล้วยังไม่มีหนังสือใหม่ที่กำลังจะพิมพ์ในเร็วๆ นี้ ก็เพียง 590 พิมพ์มานะครับ อาจารย์ขออวยพรนะ อำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยอำนาจของกฎแรงดึงดูด ด้วยอำนาจของจิตใต้สำนึก และพลังในตัวของท่านเลยนะครับ เพียงคุณสัญญาว่าคุณจะแบ่งเวลานะ อย่างเรียกว่ามีความเพียรและเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ที่คุณจะได้ทำการทดลองวิทยาศาสตร์
โอเค เราไปส่งกันเนาะ
ใช่แล้ว
โอเคจ้า
ที่ไม่มีวันล้มเหลว